บูล็อกนีโอเอโกอิสิก สองร้อยเก้าสิบห้า ภาพของมังงะได้เปิดมาที่การ flashback ของนางิ ทุกอย่างนะ มันเริ่มต้นจากการที่เราได้พบกับเลโอ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนั้นก็ได้เปลี่ยนไป พวกเราจะเข้าสู่ระดับโลก มันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้น ตอนที่เลโอได้พบเรา และในตอนนั้นชีวิตฟุตบอลของเรานะก็ได้เริ่มต้นขึ้น ความเร่าร้อนที่ได้เกิดขึ้น ความหงุดหงิด ตัวเราในตอนนั้น ขอโทษ และก็ขอบคุณมาก ตัวเราได้ก้าวข้าม และก็จัดการกับอิซึงิ จากนั้นก็ได้ตัดมาฉากฉากหนึ่งที่ตัวของนางงี้ได้พูดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วเลโอ พวกเรานะมาเปลี่ยนแปลงกัน จากนั้นตัวของนางงี้ก็ได้คิดในใจ ถ้าเกิดตัวเราไม่เปลี่ยนแปลง ความฝันที่เราจะได้กลายเป็นระดับโลกนะมันคงต้องจบลงทั้งเราและเลโอ ดังนั้นแล้วสิ่งนี้ มันมอบความร้อนแรงครั้งใหม่ให้กับเรา แล้วจากนั้นภาพของงานก็ตัดมาที่การแข่งของแมนไชซิตี้ปะทะกับ เอฟ ซี บาชา เมื่อการแข่งได้เริ่มต้นขึ้นตัวของนางงี้นั้นก็ได้ส่งบอลให้กับจิงอิริ เลโอที่วิ่งมาแนบข้างของนางงี้เนี่ยก็ได้พูดออกมา เพราะฉะนั้นเราในการแข่งครั้งนี้พวกเรานะมาลุยกันให้เต็มที่เลย นางงี้ที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้ขานรับ Yes boss จากนั้นจิงอิริก็ได้ส่งบอลหาเลโอ ตัวของเลโอตอนนี้ที่กำลังเลี้ยงบอลอยู่เนี่ยก็ได้คิดในใจ ณ จุดนี้สิ่งที่สำคัญกับเราและนางงี้ก็น่าจะเป็นการพยายามดึงดูดความสนใจ เพื่อเป็นการเพิ่มค่าเหนื่อยของเรากับนางงี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถเข้าสู่ ยี่สิบสาม คนแรกได้แล้วก็ ตัวเราในตอนนั้นความฝันทุกอย่างในการเข้าสู่ World Cup ก็จะจบลง อันดับของนางงี้ปัจจุบันอยู่ที่ สิบเอ็ด ส่วนของเราที่อันดับ สิบหก เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราไม่สามารถตกลงไปในอันดับต่ำกว่านี้ได้อีกแล้ว และเพราะว่านั่นคือเหตุผลทำให้เรานะต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่น สิ่งที่ควรโฟกัสเป็นอันดับแรก ไม่ใช่เป้าหมายของเรา แต่ว่านั่นคือการเล่นให้ดีที่สุดเพื่อให้ทีมนะได้รับชัยชนะ นั่นก็เพื่อการป้องกันอันดับ และเดิมพันทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเรานะมีค่าในทีม สิ้นความคิดนั้นตัวของนางนี้เนี่ยก็ได้ส่งบอลให้กับคนอื่นทำให้ตัวโอโตยะที่ได้เห็นตอนนี้เนี่ยก็แลงงึงงงเล็กน้อย หายากนะนั่นในการเล่นแบบนั้นของนายนะจากนั้นบาจิระที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้ยิ้ม กลัวหรือไงเล่า แล้วจากนั้นภาพของงะก็ได้ตัดมาหานางนี้ พวกเรานะไม่ได้ทิ้งเป้าหมายของเรา mindset เพื่อทำประตูของเรานะเราจะยิงก็ต่อเมื่อเราสามารถทำได้ สิ่งนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถูกต้องแล้วล่ะเลโอ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเลโอ ถูกต้องแล้วนางนี้ สถานะเดิมของเรานะ่ะคือ ความตาย จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาจิงอิริลูกบอลที่นางงี้ได้ส่งไปนั้นได้อยู่ตรงหน้า และจากนั้นตัวของจิงอิริเนี่ยก็ได้พุ่งมา นายนี่มันตาแหลมชะมัด ไอ้เจ้าคาเมเลียน โอโตยะที่ได้หันไปเห็นจิงอิริกำลังพุ่งมาหาบอลเนี่ยก็ได้ตกใจเล็กน้อย หมอนั่นไม่ได้เล่น combo กับนางงี้งั้นหรอ แล้วจากนั้นเลโอเนี่ยก็ได้ขานรับจิงอิริเพราะว่านั่นคือจุดที่ดีของนายไม่ใช่หรอ สิ้นคำพูดนั้นจิงอิริก็ไม่รอช้าได้เข้าสู่ Golden Zone และใช้ท่า สี่สิบสี่ Panther Snipe ในการทำประตู ทำให้ในตอนนี้นะแมนไชซิตี้ได้ขึ้นนำ เอฟ ซี บาชาหนึ่งประตูต่อศูนย์และเมื่อจิงอิริสามารถทำประตูได้ตัวเขานั้นก็ได้มาแท็กมือกับเลโอ ลุยกันต่อ ส่วนเลโอตอนนี้เนี่ยก็ได้หันไปหานางิ อันดับแรกเลยคือการทำ assist หลังจากนี้ตัวของนางิจะต้อง แล้วจากนั้นภาพของงะก็ได้ตัดมาที่เวทีของบาสซาร์ดมุนเช่นกับ พี เอ็กซ์ จี อีกครั้ง เสียงของเอโกชิมบาจิเนี่ยก็ได้โผล่มาจากทีวี สวัสดีเหล่าเพชรที่หยาบกระด้าง ยินดีด้วยสำหรับชัยชนะบาสซาร์ดมุนเช่นนะตอนนี้การแข่งของสเปนกับอังกฤษนะก็เริ่มต้นในเวลาเดียวกัน และก็ได้จบไประยะหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วในคราวนี้พวกเราจะมาเริ่มต้นจากค่าตัวค่าสุดท้าย และก็ broadcast ไปยังทุกทีมที่นี่ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอิสงิ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คืออันดับที่ถูกจัดรอบสุดท้ายถ้าเกิดได้เทียบกันแล้วก่อนหน้านั้น ตัวเรากับลินมีความแตกต่างอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน และนะตอนนี้ตัวเราก็ได้อุทิศทุกอย่างไปกับการแข่งหมดแล้ว แล้วจากนั้นเสียงของเอโกเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่ได้มีการรู้กัน ผู้ที่ได้คว้าแชมป์นิวเอโกอิสีจะได้กลายเป็นตัวแทนในการแข่งฟุตบอลญี่ปุ่น Japan ยู ยี่สิบ และนั่นคือ rank อันดับหนึ่งถึงยี่สิบสาม จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาอิซึงิอีกครั้ง ที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้ไม่มีอะไรนอกจาก ranking อันดับหนึ่ง แล้วจากนั้นเสียงของเอโกะก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นแล้วค่าเสนออันดับที่หนึ่งของบูล็อกเลยคือ ราคาเสนอค่าตัว สองร้อยสี่สิบ ล้าน และเมื่อสิ้นคำพูดนั้นของเลโอ หน้าจอนั้นก็ได้ขึ้นชื่ออันดับที่หนึ่ง เขาคนนั้นเลยคืออิโตชิริน สองร้อยสี่สิบ ล้าน ทำให้อิซังิที่เห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเขาถึงกับหน้าซีดจริงจังใช่ไหม นี่คือเราไม่สามารถไปถึง จุดจุดนั้นได้งั้นเหรอ ขณะที่อิซังินั้นกำลังก้มหน้าผิดหวังวินาทีนั้นลินเนี่ยก็เดินมา นี่แกนะมองไปที่ไหนอยู่ไอเวน ลองเงยหน้าดูได้แล้ว เหมือนว่าในตอนนี้ทั้งโลกนะต้องการให้เรากลายเป็นคู่แข่ง และนั่นคือ ความร้อนแรงที่จะเกิดขึ้น สิ้นคำพูดนั้นของลินอิซังิเนี่ยก็ได้เงยหน้าไป ปรากฏว่าหลังจากที่คำนวณเสร็จค่าเหนื่อยของอิซังิก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งเทียบเคียงกับลินอันดับที่หนึ่งคู่กันลินและอิซังิค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ล้าน อิซังิที่ได้เงยหน้ามาเห็นเนี่ยตัวเขาตกใจมาก ตัวเรามีค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ล้านงั้นเหรอ แล้วจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา แทบไม่อยากจะเชื่อเลยครับ อิซังิในตอนนี้อิซังิโยอิจิมีการเสนอค่าตัวอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ล้าน นี่เป็นการเสนอครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว เพราะว่าเขานั้นสามารถเอาชนะอิโตชิรินไปได้ สิ้นคำพูดนั้นของโฆษกอิซังิที่กำลังยิ้มดีใจอยู่ก็ได้คิดในใจ เราสามารถทำมันได้ เรากลายเป็นที่หนึ่ง ในตอนนี้ตัวเราอยู่ที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถพูดได้ว่าทั้งหมดนะคือชัยชนะที่ได้เกิดขึ้นจากเรา แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้น แรงกระตุ้น วิญญาณที่เราได้ขายไป ชัยชนะและผลลัพธ์ที่ได้เกิดขึ้น ในที่สุดมันก็สำเร็จ ตัวเราในตอนนี้ก็หายมัน และยอมเอาชีวิตเข้าเสี่ยง สิ่งนี้มันคือ ความสุขของการได้เป็นอันดับที่หนึ่ง สิ้นความคิดนั้นอิสงิเนี่ยก็ได้ร้องออกมาด้วยความดีใจ yes พร้อมกับที่ได้ใช้มือขวากำหมัดทุบไปที่หัวใจของเขา เพื่อบ่งบอกว่าตัวเขานั้นพร้อมถวายดวงใจ และแล้วมังงะเรื่องบูล็อกตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ก็ได้จบลงไป มังงะตอนนี้จะเป็นตอนของอิซางิอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าจากในช่วงแรกของมังงะที่ได้มีการเปิดเปิดภาพมาเราจะได้เห็นว่ามันได้มีการแบบหันไปหาฝั่งของเลโอนางิจิงิริบ้างนะฮะ ก็จะได้เห็นว่าเออทางฝั่งของเลโอกับนางิเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้ตัวของนางิเนี่ยทำประตูอย่างเดียวละ คือทุกอย่างในตอนนี้เนี่ยผลลัพธ์ต้องรักษาดังนั้นแล้วถ้าเกิดพยายามมากเกินไปจนเสียประตูหรือว่าพ่ายแพ้เนี่ยมันมีโอกาสที่อันดับเขานั้นจะตกถูกป่ะดังนั้นแล้วการที่เขาจะรักษาอันดับเขาได้เขาก็คือต้องทำให้การแข่งครั้งนี้นั้นชนะ อืม ก็เข้าใจได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเนี่ยที่น่าสงสัยมากที่สุดเลยคือทำไมอันดับของคนอื่นยังไม่โผล่อย่าลืมนะว่าในตอนนี้เนี่ยมีอันดับหนึ่งร่วมกันเป็นสองคน ดังนั้นแล้วจะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่นั่งว่าใครนั้นจะได้เป็นบ้าง สามารถคาดการณ์ได้นะฮะว่าตัวละครหลักเนี่ยน่าจะได้เป็นหมด และอาจจะมีพวกลำไลลำลองนะครับผมที่เป็นแบบเหมือนกับแข้งขาของอิซางิอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของคุโรนะฮิโยริโยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมคิดว่าสองคนนี้ก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ส่วนตัวคิดว่าตัวหลักๆน่าจะติดหมดแหละ ยี่สิบสาม อันดับแรก แต่หวังว่ามังงะจะไม่กะเอาพีคนะ คืออย่างพีคแบบไหนรู้ไหม คือนางิติดเลโอไม่ติด อันนี้คือสลายเลยถูกป่ะ แม่งมีการปูมาอย่างดีเลยในมังงะตอนแรกว่าเออเลโอแม่งอยู่อันดับนี้ ตัวของนางิอยู่อันดับนี้ ถ้าเกิดมันจะเหี้ยมากนะ ก็คือให้นางิติดเลโอไม่ติด หรือใครคนใดคนหนึ่งติดอ่ะ อันนั้นน่ะคือแบบเลโอมันจะแตกมากเลยนะ มันเหมือนมันพังไปอีกรอบนึงอ่ะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะฮะว่ามังงะมันจะมาแนวไหน หรือว่าจะให้ทั้งคู่ติด อันนี้ผมก็ไม่ได้ติดอะไร แต่อย่าลืมว่ามีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย มังงะเรื่องนี้เนี่ยเขาเล่นถึงอยู่แล้วนะฮะ มารอดูกันนะครับผมว่ามังงะในตอนหน้า สองร้อยเก้าสิบหก นั้นจะเป็นยังไง แล้วก็ต้องขอบคุณคนโดเนทในเดือนนี้ด้วยนะฮะ คุณโฮคุ คุณสมออน คุณอนันตา คุณอโนนิมัสนะครับผม ก็อย่างที่ว่านะฮะทำบูล็อกเงินหมดบัญชีแล้ว โอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาแค่เท่าที่ไหวนะฮะ เป้าของยอดโดเนททุกเดือนอยู่ที่ สองร้อย บาทนะฮะ เดือนนี้ขาดประมาณ แปดสิบสาม บาทนะครับผมก็ช่วยกันได้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายครับ สวัสดีครับ